สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดวันนอร์ย้ำชัดไม่เอาสมรสเท่าเทียมรวมถึงสุราเสรีมั่นใจเดินหน้าตั้งรัฐบาลได้ไม่น่ามีปัญหาอะไรวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมในวันนอร์มูฮัมหมัดนอมทาหัวหน้าพรรคประชาชาติให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับ เอ็ม โอ ยู จัดตั้งรัฐบาลร่วมกับพรรคก้าวไกลว่าใน เอ็ม โอ ยู มีการพูดถึงหลักการกว้างๆในหลายๆเรื่องแต่สิ่งที่พรรคปช.ต้องการให้ปรับมีสองประเด็นหลักคือเรื่องสุราเสรีที่กระทบกับหลักศาสนาอยากให้มีการปรับถ้อยคำลงไม่ให้กระทบกับศาสนาใดอีกประเด็นคือเรื่องให้ความเคารพในความหลากหลายทางเพศซึ่งสื่อโยงไปถึงนโยบายสมรสเท่าเทียมโดยประเด็นเหล่านี้พรรคไม่สามารถยอมรับให้มีใน เอ็ม โอ ยู ได้โดยไม่มีข้อยกเว้นเราขัดข้องเรื่องนี้ตั้งแต่ต้นและได้เสนอให้คณะทำงานร่าง เอ็ม โอ ยู ดูว่าเรื่องนี้จะทำอย่างไรได้บ้างซึ่งพรรคเสนอไปว่าอย่างน้อยที่สุดใน เอ็ม โอ ยู หรือกฎหมายที่จะเดินหน้าต่อจากนี้ทั้งนี้ต้องบอกว่าเรื่องดังกล่าวจะต้องไม่มีผลบังคับไปถึงผู้นับถือศาสนาอิสลามเพราะเป็นเรื่องที่ขัดกับหลักศาสนารวมถึงศาสนาอื่นๆที่เรื่องนี้ขัดกับหลักศาสนาเขาด้วยเมื่อถามว่าคิดว่าการเดินหน้าจัดตั้งรัฐบาลจะสำเร็จลุล่วงหรือไม่ในวันมูฮัมหมัดนอมทากล่าวว่าคิดว่าการตั้งรัฐบาลไม่น่ามีปัญหามีพรรคเล็กๆเพิ่มมาเรื่อยๆขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณค่ะ